แล้วอย่างที่หนูนี่ถ้าจะฝึกให้จิตตั้งมั่นนะคะหลวงตา
มันก็ต้องฝึก อานาปานสติ
มี
ที่พระพุทธเจ้าสอนนะ คือ เราเอาจิตเนี่ย ที่จริงจิตกับสติเนี่ยนะ ถ้าพูด เดียวกัน เอามาอยู่กับลม อย่าให้มันไหลไปตามความคิดปรุงแต่งกันเอง ใช่ไหม เราพยายามความคิดเนี่ยมันจะเกิดอยู่ตลอดเวลา เหมือนลมหายใจนั่นแหละ แต่ทีเนี้ย เราก็จะเอาสติเนี่ยมันอยู่กับดึงจิตอ่ะมันอยู่กับลมเป็นฐาน ฮะ เป็นฐานของจิตเอาลมเนี่ยมามัดไว้กับจิตเห็นไหมอยู่ด้วยกันเข้าออกเข้าออก สั้นก็รู้เนี่ยอยู่เนี่ย